อิหยังนี่เต็มจอมผู้รู้อยู่นี่
โอ้ยมันหย่อนมันหย่อน
โอ้ยปานหามองออกเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเอา
มันก็มากองอยู่ในจอมเนี่ย
เอา ลูกปลาลูปลาปลา
เอ้าโอ้ย
พี่น้องสามสองหนึ่งไปจวดเอา โอ้ยเอาละครับหน้าที่ที่รอคอยกำลังจะเกิดขึ้นครับพี่น้องเดือดเป็นเดือดแล้วครับ โอ้ย เอาไผเป็นไผ โอ้ยดึงดึงดึงเอาสังนกเอา มาอย่าซ่าความไวเป็นของปีศาจโอ้ยพี่ เออ สังนกสังนกให้ไวให้ไวสามเสียนแหเหลืองโอ้โห อุ้ย ลากเข้ามาเก่งเข้ามามาสามเสียนสามเสียน สามเสียนมีได้สามเสียน ความไวเป็นของปีศาจ กติกาสองคนนะครับ โอ้ยปลาปลาหน่อยแห้งเอา เอาละครับโอ้ยทั้งบุญทั้งบุญเดี๋ยว
อิหยังครับเยอะเยอะดึงดึงอิหยังนี่ เยอะเยอะดึงดึงอิหยังนี่
โอ้ยติดตั้งแต่จอม
อิหยังนี่เต็มจอมผู้รู้อยู่นี่
โอ้ยมันหย่อนมันหย่อน
โอ้ยปานหามองออกเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเอา
มันก็มากองอยู่ในจอมเนี่ย
เอา ลูกปลาลูปลาปลา
เอ้าโอ้ย โอ้ยมันมาหย่อยอยู่หมองจอมแหมเป็นแต่อย่างหัวอ่ะ
จากเดชจากเดชครับเทียนจากเดชครับ อย่างมาล่าลูกปลาป่ะนี่ เออ เต็มมาอย่างครับ
โอ้ย ถ่ายอยู่เด้อถ่ายอยู่เด้อ
เออปุ่นครับ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ลากครับลากลากขึ้นได้บ่นั่น เออ เอา ปาด
เออ
ข้าวอ่านลาดครับ
โอ้ยคุณ โอ้ย
ยังนะครับ
บายบายเลยว่าสัน
บายบายครับยกมือบายบายเลย
จังจัง
ปลาเลิศ เอาเส้นเขียวเส้นเขียวใส่มุมมัน เอา โอ้ย เส้นเขียวเส้นเขียว เอาเอาเร็วเร็วปลาปลาหมอข้างดำ โอ้ยปลาหมอข้างดำนั่นนี่
เสร็จเลยครับเสร็จเลยครับแง่นี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เต็มครับ เรียบร้อยแง่
โอ้ย
เดี๋ยวจะได้แหเจ้าขึ้นได้
แตกออกไปอีกแล้ว อุ้ย
เอ้ยจอม
มา
จอมแห่
เลี้ยงมาเลี้ยงมา
อุ้ยพี่น้องติดแต่จอหมดเผาครับ โอ้ก็ติดครับบาวันโง่จังหวะบ่ได้เบิ่งนี่ล่ะ
ครับผม
เออ
โคตรโคตรแล้วครับ
อือ
แห่นี่เอา
อุ้ย
โอ้ยมันไปตามเมื่อยแล้ว
บ่ขึ้นแล้วบ่ขึ้น เออ ครับพี่น้องท่านนี้ปุ้ยป่ายังเดือดเต็มบ่อนะครับ โอ้โห โอ้ยพุ่นพุ่นเจ้งยังน้ำเดือดครับ เออแหม่วงแหขาวแล้วนี่ โอ้ย ไหวไปแล้วครับขึ้นไหววะ
โอ้ตายเจอแล้วจ้ะ
มา แกขึ้นมาแกขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดติดมันติด
บ่ติดบ่
อ่ามันติดครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้ย อย่าเบิ่งทางนี้ครับ เอาให้ไวให้ไวความไวเป็นของปีศาจครับ โอ้ ผู้ใดไวผู้นั้นละได้วานบาทสอง บัตรหาพันครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับนี่คือบรรยากาศลงน้ำจับปลาอยู่ที่ หนอง แปรรูปสุกรเพิ่มพูนนะครับ อยู่บ้านลุกโมกอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับทีมงานเซียนแหสกาจัดให้ครับ โอ้นี่โตเต็งโตเต็ง สวัสดีครับเอาโตเต็งครับ ให้ไวให้ไว เออจัง เออ ทางนี้เป็นยังไง สวัสดีครับผม อู้
อันเนี้ยอันเนี้ย
อัญญะบันเทิงศิลป์
เออโมดีสร้างศิลป์อันเนี้ย
เออ
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาไม่ซอยครับเขาไม่ซอยเขาได้สองคนครับ โอ้เอาละบานี่ เอาแล้วแล้วแล้วทั้งบุญเขาสิแล้วแล้วทั้งบุญสิแล้วแล้ว ปลากระเดือทาแล้วบุญ นี่คือเคล็ดลับ กลยุทธ์ของทีมงานสามเสียนเอามาสู่ในมือนี้ครับ เบงครับพี่น้องนี่ครับของแท้น่าจะรวยครับเขาเฮ็ดกันแบบนี้ มันจังไว้นะครับ นี่ครับโอ้ยเอ้ยของแท้ครับของแท้เอา ไอ้นี่แหละครับ ที่เด็ดครับมัดเด็ดเนื้อนี่ เดี๋ยวสิจื้อเฮ็ดเป็นอยู่ตัวภาษาเหีย นี่นี่ครับของแท้ครับนี่ เออ ไปบอกมันปลดยากเออ เอาของแท้ครับสามเสียนครับ สวัสดีครับพี่น้องเอาหาวเข้ามาครับ อุ้ยเอาพี่แต่งจะจอมาแล้วครับได้รุ่นนะ เอามาเบิ่งข้างล่างสิเป็นจังไหนนะครับ มามามาเห็นไว้ครับเห็นไว้ มา อุ้ยแกขึ้นมาแกขึ้นมา อุ้ยพี่น้องเอา ป๊าดนี่บอกเขาว่าติดในจอมหอดพ่อเอา เอ้ยแหม่วงไหม ไม่ยัดคักเถอะ จังจังหมักสัง นี่บู๊ในหนองนะครับน้ำยังเดือดนะครับ โอ้ยป่าหลายแห่ง โพดโพ่นะครับ พี่ครับ เส้นเขียวเส้นเขียวเห็นไหม <laughs> โอ้นี่ครับตั้งนี้กันยังมาทันแล้วพี่น้องนะปลดมาแล้วกับบริวารนะครับ หาทางออกมาได้ โอ้ยนี่กระบาดพี่น้อง อันยะ
ดึงขึ้นไป
มาครับตัวเต็งครับตัวเต็ง <laughs> เป็นไงครับ อันยะ หวานเจี๊ยบ
เจ้าตำรับหวานเจี๊ยบ
เออเอาไปมาก่อน เออเอา เอ้ย เอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้โห จังมักสัง โอ้ยนี่บอกเขาว่าไอ้เนี่ยมันเรื่องศิลป์มันเป็นแบบนี้ เออเอาตั้งนี้ก็พอตั้งนี้เอา เออ เออเอาเอา เอา เออ เอาอีก เอาหลายๆ เอ้ยนี่ครับสุดยอด
เห็นปะ เออสีฟ้าแดงออกไปหมด
เฮ้ยโอ้ยยังเกิดเกิดยังขึ้นทั้งนั้นโอ้ย จอยจอยจอยเก็บเก็บ